วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ช่วงเช้าที่ผ่านมานายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายศิวัฒน์ ฟูบิน ปลัดจังหวัดพะเยา นางสาวภัทรีพันธ์ พะใส หัวหน้าสำนักงานจังหวัดพะเยา ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 34 ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมลงพื้นที่ตรวจติดตาม และประชุมบรรยายสรุปการเตรียมความพร้อมรับนายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือในการลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือเขตจังหวัดพะเยาในวันที่ 8 ธันวาคม 2567 จำนวน 3 แห่งประกอบด้วยโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูง ต.บ้านสันติสุข บ้านขุนกำลัง ตำบลขุนควน อำเภอปง จังหวัดพะเยา ฐานปฏิบัติการบ้านผาแดงล่าง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 326 อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา และโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ต.บ้านหนองห้า ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน